เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแพงไปปะมาถึงถ่ายน้ำมันเครื่องเชลเริ่มต้นฟรี สี่ ลิตร แถมฟรีไส้กรองน้ำมันเครื่อง และยังแถมฟรีโปรแกรมฟื้นฟูสภาพรถอีก เก้า รายการ มีอะไรบ้างไปดูกัน นี่เลยเช็คห้องเครื่อง เช็คน้ำมันเบรก เติมลมไนโตรเจน ทำความสะอาดไส้กรองแอร์ คือเกินคุ้มแล้วนะ และฟรีตรวจเช็คสภาพรถ สามสิบ รายการ ต่อมาคือล้างห้องเครื่อง ล้างสะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุมจริงๆ เขามีการพ่นสารป้องกันหนูและแมลงที่หน้าห้องเครื่องอีกด้วยนะ ต่อไปได้เวลาลงโฟมรอบคันกันละฮะใช่แล้วฟังไม่ผิดมีโปรแกรมล้างรถให้ด้วย ลงโฟมแบบฉ่ำๆไปเลยทำความสะอาดแบบทั่วทุกซอกทุกมุมจริงๆ งานประณีตมากๆ ขนาดฝาถังก็ไม่ปล่อยผ่าน แล้วก็มาที่ขัดล้างล้อ คือไม่ได้ล้างผ่านๆนะ ขัดแล้วลงน้ำยาอย่างดีเลย มีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมด แทบไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่สะอาดทำความสะอาดแบบหมดจดจริงๆ ต่อมามาที่ขั้นตอนการเช็ดและเป่าแห้ง และต่อด้วยการดูดฝุ่นภายในรถ คือรถเราอ่ะเป็นเบาะแบบสามแถว คือเขาเก็บงานให้แบบละเอียดไม่เหลือแม้แต่เศษผงเวอร์ปะอ่ะดูเอา ต่อด้วย steam ช่องแอร์และฆ่าเชื้อโรคเคลือบกระจกเพื่อป้องกันคราบน้ำ ปิดท้ายด้วยการพ่นฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียในห้องโดยสารกลิ่นอับภายในรถหายแบบหมดจด คือทั้งหมดเนี้ยครบจบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ WeCare โดยเขามี สอง สาขานะที่บางนาและนวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท วีแคร์ ดอท ออโต้ ได้เลยครับ